Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch an important video from Thailand. This is a warning video. There is storm coming to Thailand, my friends. You should be careful. Let's read the translation. Strongest new storm ฟงวอง and storm Kalmaegi bring heavy rain to Thailand. There can be very dangerous rainstorms. There can be very dangerous storms on Southeast Asia, my friends. Please be careful. It can be very dangerous. We are gonna watch this video from TNN YouTube channel. Thank you, my friends, for sharing this video with us. And let's start.
ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศฉบับที่ 3 ค่ะ เตือนเรื่องของผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีนะคะ
Warning.
ที่จะทำให้ประเทศไทยในหลายพื้นที่มีฝนตกหนักและมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงของวันที่ 7-9 พฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 9 จังหวัดด้วยกันนะคะที่ต้องเฝ้าระวังรับมือกับฝนตกหนัก
Northeastern.
ที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันได้ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะสำหรับพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีที่ได้พัดขึ้นฝั่งทางภาคกลางของฟิลิปปินส์ไปก่อนหน้านี้ ก็สร้างความเสียหายอย่างหนักทีเดียวค่ะ มีรายงานผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 90 คนและสูญหาย
Wow, 90 days. This is so sad. I'm so sorry, Philippines. I love Philippines. I love Filipinos. Oh my God, this is so sad. Be careful. Please be careful. Isan. She said that northeast of Thailand. Isan, please be careful.
อีกกว่า 30 คนด้วยนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะ
Ooh.
มีพายุอีกหนึ่งลูกนะคะกำลังก่อตัวอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ซึ่งคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นนะคะ กลายเป็นพายุโซนร้อนด้วย พายุลูกนี้มีชื่อว่าพายุฟงวองค่ะ ก็อาจจะทวีกำลังแรงขึ้นกลายเป็นซูเปอร์ไต้ฝุ่นด้วยนะคะ ซึ่งทิศทางการเคลื่อนตัวก็จะส่งผลกระทบกับฟิลิปปินส์โดยตรงค่ะ
Oh no.
สำหรับพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีขึ้นฝั่งทางภาคกลางตอนบนของฟิลิปปินส์ต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ด้วยความเร็วลมสูงสุด 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทำให้ทวีกำลังแรงขึ้น ด้วยความเร็วลมสูงสุด 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยค่ะ
Ooh.
คาดว่าจะขึ้นฝั่งเวียดนามตอนกลางในช่วงวันที่ 6-7 พฤศจิกายนนี้ โดยจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นไต้ฝุ่นกำลังแรงด้วยความเร็วสูงสุด 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงกลายเป็นพายุโซนร้
Wow. 175 kilometers in hour. It is very speedy. This is very dangerous. You should be careful, my friends. Please be careful.
อนและพายุดิเปรสชันนอกจากนี้ยังมีพายุลูกใหม่ด้วยนะคะ ที่กำลังก่อตัวอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก โดยในขณะนี้ยังคงเป็นพายุดิเปรสชันค่ะ แต่คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นกลายเป็นพายุโซนร้อนในวันพรุ่งนี้ มีชื่อว่าพายุฟงวอง ซึ่งหมายถึงยอดเขานะคะ เป็นการตั้งชื่อจากฮ่องกง หลังจากนั้นค่ะ ช่วงวันที่ 8 ถึง 9 พฤศจิกายน พายุจะทวีกำลังแรงขึ้นกลายเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่น เนื่องจากอยู่ในทะเลมีความเร็วลมสูงสุด 215 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีแนวโน้มเคลื่อนขึ้นฝั่งทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ในช่วงวันที่ 9 ถึง 10 พฤศจิกายนนี้ซึ่งจะส่งผลให้ในหลายพื้นที่มีฝนตกหนักลมแรงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มได้
Wow.
ก่อนที่จะเคลื่อนออกจากฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้และมุ่งไปทางตอนใต้ไปยังฮ่องกงในช่วงวันที่ 11 ถึง 12 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาของไทยได้ประกาศเตือนฉบับที่ 3 นะคะเรื่องพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีซึ่งจะทำให้เกิดฝนตกหนักในช่วงวันที่
Typhoon Kalmaegi.
7-9 พฤศจิกายนนี้และจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งจะได้รับผลกระทบก่อนค่ะในวันที่
Kalmegi.
7 พฤศจิกายนโดยมีประกาศเตือนให้พื้นที่ 9 จังหวัดนะคะที่ต้องเตรียมรับมือกับฝนตกหนักได้แก่อุบลราชธานีบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญและนครราชสีมาส่วนในภาคอื่นๆค่ะจะได้รับผลกระทบในวันต่อไปทั้งในภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งได้ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ค่ะก็จะมีฝนตกเพิ่มขึ้นทั้งในจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองรวมถึงจังหวัดพังงาด้วยค่ะ
Okay.
Dakoa na nga kuan ni wing van. Wing van na pod.
Wow.
Dako-dako gini siya.
และนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นในฟิลิปปินส์นะคะฝนที่ตกลงมาอย่างหนักค่ะพร้อมด้วย
Wow. This is a truck, right? This flood is throwing truck. It is unbelievable. It must be very strong. Wow.
กระแสลมแรงจากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีทำให้ฟิลิปปินส์ได้รับความเสียหายอย่างหนักทีเดียวค่ะมีภาพกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวซัดจนรถจมหายไปมีภาพของรถบรรทุกขนาดใหญ่และเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ค่ะถูกกระแสน้ำท่วมรุนแรงพัดพาลอยไปตามกระแสน้ำในหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบเป็นบริเวณกว้างนะคะถนนเปลี่ยนสภาพกลายเป็นน้ำบ้านเรือนริมฝั่งแม่น้ำก็ถูกน้ำท่วมมีดินโคลนถล่มพังเสียหายค่ะมีเศษซากต่างๆกระจายอยู่เต็มพื้นที่นะคะมีรายงานผู้เสียชีวิตเบื้
Oh. Wow. Oh. Oh. This is so sad. I'm so sorry. There must be lots of houses here. But it is very dangerous to build house near the rivers, my friends, because the rivers floods in the first time. And these places are very dangerous. I'm so sorry. I'm really so sorry.
องต้นเพิ่มขึ้นมาเป็น 90 คนแล้วค่ะ
Oh no.
หลังจากที่เจ้าหน้าที่สามารถกู้ร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มได้อีก 35 คนในเขตลิโลอันซึ่งเป็นพื้นที่เขตเมืองของจังหวัดเซบูเป็นหนึ่ง ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะก่อนหน้านี้จังหวัดเซบูได้ประกาศภาวะฉุกเฉินน้ำท่วมเพื่อให้สามารถนำงบประมาณฉุกเฉินรับมือผลกระทบจากน้ำท่วมที่เกิดขึ้นและอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงล่วงหน้า
Oh no.
ขณะเดียวกันมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเฉพาะที่จังหวัดเซบูมากถึง 76 คนค่ะ ส่วนในพื้นที่อื่นๆอีกอย่างน้อย 17 คน และยังเหลือผู้สูญหายอีกเกือบ30 คนด้วยกันค่ะ
This is so sad.
มีภาพเป็นภาพจากมุมสูงนะคะ จากโดรนที่เป็นภาพที่เมืองเซบูค่ะ ก็มีทั้งเมืองโซลาซิออนที่มีปัญหาน้ำท่วมถนนนะคะ แล้วก็อาคารบ้านเรือนของประชาชนได้รับผลกระทบอย่างหนักทีเดียว รถก็ถูกกระแสน้ำพัดพาไปพลิกคว่ำอยู่ตามท้องถนนสายต่างๆ ค่ะ
Oh no.
นอกจากนี้ยังมีภาพของรถที่กองทับกันหลายๆคันด้วยนะคะ ใกล้กับอาคารบ้านเรือน แล้วก็ยังมีประชาชนติดค้างอยู่ในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมหลายพันคนค่ะ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นรายงานว่าปฏิบัติการค้นหากู้ภัยกำลังเร่งเข้าให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ ก็มีรายงานว่าปริมาณฝนที่ตกในรอบ 24 ชั่วโมง หลังพายุไต้ฝุ่นคัลแมกีพัดขึ้นฝั่ง มีปริมาณฝนสูงถึง 183 มิลลิเมตรค่ะนอกจากนี้พายุไต้ฝุ่นคัลแมกีกำลังมุ่งหน้าไปยังทะเลจีนใต้นะคะ
Ooh.
ก่อนที่จะไปขึ้นฝั่งที่เวียดนามตอนกลาง ซึ่งเวียดนามเตรียมพร้อมรับมือเอาไว้แล้ว และคาดว่าจะขึ้นฝั่งที่เมืองดานังในช่วง เย็นวันพรุ่งนี้ค่ะ
Oh no.
โดยเวียดนามได้ออกมาตรการรับมือนะคะ ห้ามเรือทุกลำออกจากทะเล ห้ามนักท่องเที่ยวเดินเล่นตามชายหาดพร้อมเร่งอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยง
Okay.
โดยจัดกำลังทหารและยานพาหนะสำหรับลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ
These pictures are so scary, my friends. I'm so sorry. I'm so sorry for Philippines. This is so dangerous. There must be lots of people lost their lives and affected from this typhoon. This is very dangerous, but please be careful, my friends, especially Isan, the east part of Thailand. This is so dangerous. You should be very careful. Oh, I'm so sorry. It is looking very terrible. It is looking so terrible. The nature's power. You can't do anything against nature's power, my friends. In Turkey, we have earthquakes. In Southeast Asia, there are typhoons. The nature's powers is unbelievable. It is very strong, and humans can't do anything against that power. This is so sad. This is so dangerous. Thank you, TNN YouTube channel, for sharing this video with us. There are two storms, right? Fong Wong and Kalmegi. Okay, and Thailand is waiting for Kalmegi in 7th of tomorrow. Tomorrow there will be Kalmegi storm. Be careful, please be careful, my friends. Take care of yourself. Have a nice day, and let's see you in the next videos. Bye bye.